3 4อรุณสวัสดิ์ สวัสดีแต่เช้ามืด เลยนะครับ เพื่อนๆที่น่ารักของลุงธีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 5เศษๆนะฮะ ลุงธีอยู่ที่ไหนเอ่ย <laughs> เพื่อนๆคงจะสงสัยนะครับ วันนี้ ลุงธีมาแปลกมาก ตอนนี้ลุงธีอยู่ที่บริเวณตลาดสด ตอนเช้านะครับ ของ อำเภอท่ามะปราง อำเภออะไรนะมะปราง <laughs> จำไม่ค่อยได้ ก็ วันนี้ลุงธีเดินทางมาถึง อำเภอท่ามะปรางมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ก็ ตื่นเช้ามานะครับ ก็ตามนิสัยนะฮะ ตามนิสัยของลุงธีก็คือ ต้อง เดินออกกำลังกายนะ มาชม ตลาดเช้านะครับ ตลาดเช้าของทุกที่ที่ลุงธีได้มีโอกาสไปเยี่ยมไปเยือนนะฮะ มาดูชีวิตวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะฮะ ในแต่ละท้องที่ เขาว่านะครับ ที่ตลาดเช้านะครับ ก็จะมีอะไรให้เราชมเยอะแยะไปหมดนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ของแม่ค้าของพ่อค้า ของชาวบ้านที่มาจับจ่ายซื้อของนะครับ ก็วันนี้อยู่ที่ อำเภอ ท่ามะปรางนะครับ มานั่งกินกาแฟนะครับ เสร็จแล้วก็นั่งฟัง ชาวบ้านเขาพูดเขาจากันก็สนุกสนานแลกเปลี่ยน เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ มีความสุขดีครับลุงธีชอบแบบนี้ครับ <laughs> เพื่อนๆชอบแบบลุงธีหรือเปล่า โอเคนะครับทักทายกันตอนเช้าครับเพื่อน สวัสดีครับ